หายไป 400,000ผ่อนอยู่ 8,000 กว่า Mitsubishi Xpander 1.5 GT ตัวนี้ตัวท็อปสุดปี 2019 ราคาขายอยู่แค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะผ่อนอยู่แค่ 8,000 ลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคันนี้ต้องบอกว่าแจ่มมากรถเพิ่งเข้า ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลยนะยังสวยขนาดนี้เลย แค่ล้างสีนะล้างห้องเครื่องแค่นั้นเอง นะนี่ดูยังมีรอยอยู่เลย ยังไม่ได้เก็บงาน นะ ให้เห็นสภาพใหม่ๆสดๆกันเลย เดี๋ยวเปิดดูห้องเครื่องก่อน เปิดไม่ออก นี่สภาพดู ฝากระโปรงนะแผ่นกันความร้อนยังอยู่ ดูน็อตนี่น็อตไม่มีขยับเลย นะน็อตฝากระโปรงแก้ม ไม่มีขยับ เราต้องบอกว่ารถสภาพ แจ่มมากนี่ผมสตาร์ทรถอยู่นะได้ยินเสียงหรือเปล่า นะเสียงบอกว่าต้องบอกว่าเงียบมากนะเครื่องสวยๆใสๆไม่มีรอยเยิ้มเลยเนี่ยดู marking จากโรงงานยังอยู่ครบๆเลยนี่ marking ยังแจ่มโป๊กอยู่เลย ถ้าสภาพต้องบอกว่ารับประกันเลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ดูรถสวยมาก แม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะไม่มีรอยขูดขีดอะไรเลยยางเป็นปี 2021 ใช้งานได้ยาวเลยนี่ดูดอกยางยังลึกเลย อีก 2-3 ปีสบายๆกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED มาให้ มือจับเป็นโครเมียมกุญแจเป็นแบบ smart keyless แล้ว ตัวนี้เติม E20 ได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วอยากแนะนำให้เติม 95 นะมันจะดูแลรักษารถดีกว่ากัน นะ ด้านหลังก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3ตัวนี้มีกล้องหลังมาให้แล้วนะไม่ต้องติดตั้งเพิ่ม ดูพื้นที่ด้านหลังกัน พื้นที่ด้านหลังตัวนี้เป็น7ที่นั่ง ก็เก็บของได้ ไม่เยอะนะแต่ว่าถ้าอยากจะเก็บของเยอะๆเนี่ยก็พับเบาะลงไปดูดิ โหเก็บของได้ อย่างเยอะเยอะมากๆเรามาดู ที่นั่งผู้โดยสารแถว2นี่สภาพรถเพิ่งเข้านะยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยภายใน นะภายในยังดูเนี่ยยังดูไม่ค่อยสะอาดนะแต่ว่าต้องบอกว่าเรียบร้อยมาก นะรถสภาพเพิ่งเข้าและเป็นแบบนี้แสดงว่าลูกค้าเดิมเนี่ยดูแลรักษารถดีอ่ะ ดูดิ ดูภายในยังดูสะอาดอยู่เลยนะ ตัวนี้มีแอร์มีแอร์ราวหลังมาให้ เย็นฉ่ำกันไปเลยสภาพเบาะยังดูสวยอยู่เลย มีรอยใช้งานบ้างเป็นเรื่องปกติ มาดูด้านหน้ามี option อะไรมาให้กันบ้าง กระจกปรับไฟฟ้านะมีเซ็นทรัลล็อกมาให้ ตัวนี้พับไฟฟ้านะ ปรับไฟฟ้าเป็นตัวนี้เป็นแบบ push start แล้ว ดูด้านหน้าพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ หุ้มด้วยหนัง คันนี้วิ่งอยู่ 110,000นะ2,322รถปี 2019 ก็ใช้งานไม่ถือว่าเยอะ ตัวนี้เล่น DVD <laughs> เล่น DVD ได้นะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ AM FM ได้ แอร์เป็นแอร์แบบ manual อยู่นะ เป็นอนาล็อกอยู่ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้สี่ speed นะตัวนี้แต่งเป็นแบบ piano black นะสภาพโดยรวมภายใน เฮ้ย ต้องบอกว่าสวยเลยอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้บิ้วรถเลยนะ ถ้าบิ้วต้องบอกว่าจะแจ่มขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลย แต่อันนี้สภาพใหม่เพิ่งเข้าเลยนะ สภาพเพิ่งเข้าเลยนะครับผมฟันธงได้เลยว่าลูกค้าเก่าดูแลรถดีจริงๆนะหลังคาไม่มีเจิม นะถ้าผมบิ้วแล้วเนี่ยแต่งแล้วเนี่ยจะสวยกว่านี้อีก นี่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คันนี้ 1.5 GT ตัวท็อปสุด ราคาขายผมอยู่ 479,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้น ลูกค้าที่ดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำนะ ของผมออกรถได้ทุกอาชีพ สนใจลองโทรเข้ามาคุยกันก่อนนะ สภาพสวยๆแบบนี้ ผมว่าไปไวแน่นอน สนใจติดต่อกันเข้ามาเลยครับ